โอ้ยมึงเอ๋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 ยเฮ้ยพวกมึง รู้ว่ากูได้เลยมา
อะไรวะ
กูได้ fino รุ่นใหม่มาเว้ย
ฮะ
อ๋อที่เขาบอกอะไรตาเพชรตาเพชรอะเหรอ
เออรุ่นใหม่เลยได้มาฟรีๆด้วย
ทำไม
เออ
ฟรีเหรอ
กูไปถ่ายงานที่มอเตอร์โชว์ไงเทปใหม่เนี่ยแล้วทีนี้กูก็พูดเล่นๆพี่ครับอันนี้สวยเนาะผมขอได้ไหมครับ
เออ
ให้ฟรีเฉยเลยเว้ย
ทำไมอยู่ๆเขาใจดีขนาด
ใจป้อมใจป้อมเออ
สองคันอะ
ฮะ
อยากได้อะ
เฮ้ยคันเดียวก็บุญแล้วไอ้บ้าตัวกุญแจมันเจ๋งมากเลยเว้ยมันเป็นกุญแจแบบรีโมทเว้ยคือประมาณว่าเราอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยเราแค่กดปุ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ยแม่งหาเจอเลย
คือเหมือนรถว่างั้น
อ๋อ
เออ
อ๋อเหรอ
แบบหาเจอเลยเออแล้วตาแบบเป็นตาเพชรด้วยโหโคตรสวยอ่ะ
สีอะไร
สีชมพู เออนี่ ไม่รู้แต่กูได้สีชมพูมานี่
ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะ
ไหนวะ
ไหนอะ
ไหนอะ
ฮะอะไรวะ
บี้ fino เขาอะ
แมน